สวัสดีครับผม ผมกินข้าวกับปลาทูมื้อเที่ยงนะครับ อร่อยไหมครับ ไม่ต้องไปมองอย่างอื่นเนี่ยกินข้าวก่อนสนใจหน่อย สนใจหน่อยครับ ไหนดูสิเขี่ยให้ ติดเหรอ อืมกินเลย กินให้หมดนะ ถ้าไม่หมดโดนตีแน่ๆ กินข้าวธรรมชาติ อาหารเม็ดผมไม่กินนะครับ ผมไม่ชอบ กระชายไว้ปั่น พี่สิงห์กินกันไม่ได้นะกระชาย ไม่ต้องไปดูแมลง กินข้าวเลย ยุง อ๋อไม่ใช่แมลงวัน แมลงวันมีกวนสมาธิพี่สิงห์ กินข้าวไม่ต้องไปสนใจแมลงวัน เฮ้ย หนูจะไปสนใจแมลงวันทำไม หนูกินข้าวหนูเลย สงสัย พี่สิงห์สงสัยอะไรนะ สงสัยมันตัวอะไรนะครับผม แมลงวันครับ แมลงวันนะครับพี่สิงห์ แมลงวัน กินข้าวปลาทูอร่อยไหมครับ โอ้จะหมดแล้วนี่ พี่สิงห์นี่กินเก่งจริงๆเลย แมลงวันบินอยู่ไม่ต้องไปสนใจ หมดหรือยัง หมดหรือยัง นะ เก็บเลย ล้างแล้ว ขอบคุณครับด้วยนะครับ พี่สิงห์ขอบคุณครับด้วยนะ มาเช็ดปากก่อนมา อืมไปกินน้ำไป กินน้ำ